แฟนบอลชาวกัมพูชาถึงกับตกใจเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นถึงรองแชมป์แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุด ได้บุกมาพ่ายแพ้ให้กับทีม บีจี ปทุมถึง 4-0 ในแมตช์อุ่นเครื่องกระชับมิตรครั้งนี้ทำเอาชนิดที่ว่าทั่วโลกต้องช็อกกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าการที่ บีจี ปทุมเปิดบ้านเล่นแมตช์กระชับมิตรในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ชนะอย่างขาดลอยอย่าง 4-0 โดย บีจี ปทุมได้ขึ้นนำประตูแรกจากเมลวินเลเลเซนนาทีที่ 14 และก่อนจบครึ่งแรกก็ได้ประตูที่ 2 จากเทเลสินแดงดาในนาทีที่ 44 ส่วนครึ่งหลัง บีจี ปทุมได้ประตูที่ 3 จากเจริญศักดิ์วงกรในนาทีที่ 65 แล้วก็ได้ประตูที่ 4 จากเจริญศักดิ์วงกรยิงปิดท้ายให้ บีจี ปทุมในนาทีที่ 88 ซึ่งมันเป็นผลการแข่งขันที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ และก็ยิ่งมีการรายงานการแข่งขันนี้ไปทั่วโลกเนี่ยโอ้ก็เรียกว่าปฏิกิริยาของแต่ละที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โดยเฉพาะกัมพูชาเพื่อนบ้านของเราต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น เพราะนอกจากทีม บีจี ปทุมของไทยที่สามารถเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมสโมสรจากเยอรมันไปได้อย่างขาดลอยแล้ว ทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ยังมีการโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกด้วย เรามาฟังคอมเมนต์และทัศนคติของชาวกัมพูชากันเลยครับ คอมเมนต์แรกก็ออกมาประชดประชันบอกว่านี่มันเป็นสุดยอดการตลาดเลย คุณแพ้ไปถึง0-4 ให้คู่แข่งขันที่โนเนมถือเป็นการเดินทางที่ช่างคุ้มค่ามาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเข้าไปทัวร์เอเชียเพื่อโปรโมทสโมสร แต่กลับแพ้ยับเยินให้ทีมแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้นอกจากพวกเขาล้มบอล คอมเมนต์ต่อมาก็มาบอกว่า นี่มันเป็นผลงานในการทัวร์ที่ห่วยมาก ปีหน้าฉันจะขอจองคิวให้ดอร์ทมุนด์มาอุ่นเครื่องกับทีมชาติกัมพูชา ฉันว่าเราสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า คุณพูดถูก เราต้องเจอดอร์ทมุนด์ทีมสโมสรของกัมพูชา อย่างวิสาขา FC ยังเคยเสมอกับ BG ปทุมของไทยเลย ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งหากมันได้เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมวิสาขาจะเล่นดีมากในฤดูกาลหน้า งั้นวิสาขาก็อาจได้แชมป์วิสาขาของพวกเราชนะอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับว่าด้วยเรื่องสโมสร เราไปลองเขานิดหน่อย แต่ทำไมทีมชาติถึงอยู่ไกลกันจัง คอมเมนต์ต่อมายังพูดถึงวิสาขาครับ บอกว่านี่ไม่ธรรมดา วิสาขาก็เหมือนเปเอเชใช้เงินซื้อนักเตะดีๆ และโค้ชดีๆ ก็ไม่เลวเหมือนกันกับการได้ถ้วยรางวัล คอมเมนต์ต่อมาครับ นั่นมันแย่มาก ต่อให้ดอร์ทมุนด์จะเอาเด็กลงทั้งทีม แต่คุณก็ไม่ควรพ่ายแพ้ บีจี ปทุมขาดลอยขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมยุโรปที่เล่นในเอเชียส่วนมาก สโมสรของพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นไม่มากพอที่จะพอต่อต้าน เพราะตัวหลักไม่มา คอมเมนต์ต่อมากลุ่มนี้ทำการตลาดในเอเชียเพื่อเอาเงินไปสนับสนุนคลับพวกเขาเลยไม่สนใจกับผลการแข่งขันมากนักชาวกัมพูชาคนต่อมาครับทีมของพวกเขารับเงินจากคนไทยคอมเมนต์ต่อมาครับฟุตบอลที่ได้กินเงินจากประเทศไทยและกินเงินนักลงทุนดอร์ทมุนด์หวานมากเขาเล่นเกมมิตรภาพพวกเขาจึงรับเงินแล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกว่ากัมพูชาจะเอาเงินจากที่ไหนมาจัดกิจกรรมอย่างเขาอาจเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่เอาเงินไปช่วยคนยากคนจน เรามาส่องคอมเมนต์ชาวกัมพูชาหลังจากโบรุสซีอาดอร์ทมุนด์ร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวในไทยกันครับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนแรกนะครับเขาก็ได้บอกว่าเสียมให้ดอร์ทมุนด์มาเตะฟุตบอลในนัดกระชับมิตรหรือเพื่อโปรโมทมวยไทยของพวกเขาอีกทั้งยังมีการโปรโมทตลาดกลางคืนรวมถึงเผยแพร่วัฒนธรรมของพวกเขาไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าพวกเขาไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการโปรโมทเนื่องจากเขาได้ผลประโยชน์ร่วมกันไง คอมเมนต์คนถัดมานะครับ เสียมเนี่ยพวกเขาเดินไปข้างหน้าแต่หันมาดูพวกเราสิกลับเดินถอยหลัง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าดอร์ทมุนด์พวกเขามาเตะบอลแต่เสียมให้เขามาซ้อมมวยไทย คอมเมนต์คนต่อมานะครับดอร์ทมุนด์ทีมของพวกเขาเป็นทีมชั้นนำของเยอรมันพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่จะเล่นนัดกระชับมิตรกับสโมสรฟุตบอลในประเทศไทยส่วนประเทศไทยพวกเขาได้รับผลประโยชน์มากมายจริงๆพวกเขาใช้โอกาสเหล่านี้เพื่อส่งเสริมฟุตบอลไทยศิลปะการต่อสู้วัฒนธรรมไทยและการท่องเที่ยวที่หลากหลายภายในประเทศมันจึงทำให้ทั่วโลกรู้จักพวกเขามากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ